สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำขนมไข่นกกระทากันค่ะ ขนมไข่นกกระทาสูตรนี้นะคะ จะใช้ส่วนผสมแค่ สาม อย่างเท่านั้นค่ะ เหมาะกับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หาแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าไม่ได้เนาะ เราก็จะใช้สูตรนี้เลยค่ะ ขนมที่ได้ก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับส่วนผสมก็มีแค่นี้มี สาม อย่างนะคะ ก็มีมันเทศนะคะ มันเทศหัวนี้หนัก สามร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็แป้งนะคะ เป็นแป้งมันฝรั่งนะคะ ที่เขาเขียนว่า potato starch นะคะ เราใช้ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเราใช้ ยี่สิบ กรัม สำหรับความหวานนี้ก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการปอกเปลือกมันของเราก่อนเลยนะคะ เราจะปอกเปลือกออกให้สะอาดนะ แล้วเราก็จะเอาเขาไปล้างค่ะ ล้างสักหนึ่งรอบก็พอค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปต้มนะคะ เวลาเราต้มจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ใครสะดวกนึ่งก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวกค่ะ ใส่น้ำนะคะ ให้ท่วมมันเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้มเขานะคะ สิบห้า นาทีค่ะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ หรือจนกว่าเขาจะสุกค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาเช็คสุกนะคะ โดยการใช้ส้อมจิ้มลงไปนะ ถ้าเขาตกลงมานะ แบบนี้แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ ตักเขาออกได้เลย เอามาใส่ภาชนะที่ทนความร้อนนะคะ จะเป็นกระเบื้องหรือสแตนเลส อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ วันนี้เราจะใช้ถ้วยกระเบื้องนะคะ แล้วก็จะใช้ส้อมบดนะคะ ให้เราบดตอนที่เขายังร้อนๆอยู่เลยนะ นี่ค่ะ ใครมีที่บดใช้บดแบบไหน อันนี้แล้วแต่สะดวกเช่นกันค่ะ แต่จริงๆเราใช้ส้อมเนี่ยค่ะ สะดวกสุดแล้วเนาะ พอบดเขาได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็คนเขารวมกันค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งตามลงไปค่ะ ย้ำชนิดของแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งมันฝรั่งนะคะ Potato Starch นะคะ อย่าซื้อผิดนะ นี่ค่ะ ใส่แป้งแล้วก็คนเขาให้เข้ากันค่ะ วันนี้เราไม่ได้บดละเอียดมากนะ ก็จะมีเนื้อของมันอยู่บ้างนะ ไม่ได้แบบว่าละเอียดมากขนาดนั้นนะ พอเวลาเรากัดลงไปเนี่ย เราก็จะได้รสสัมผัสของตัวมันนะคะ นี่ค่ะ ถึงเวลานี้แล้วเราก็ไปล้างมือนะ เราก็นวดเขาให้เข้ากันดีค่ะ นวดเขาให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นวดจนกว่าไม่มีแป้งสีขาวติดอยู่นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอาเขามาตัดนะคะ นี่ค่ะ เหมือนคล้ายๆครึ่งรูปอะค่ะ ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ พยายามทำให้เป็นสี่เหลี่ยมมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดเขาค่ะ ความหนานะคะของเอ่อตัวแป้งที่เราจะตัดเนี่ย ก็ประมาณสักครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ จากพื้นขึ้นมานะ เนี่ยค่ะ จริงๆตรงนี้ความตัวใหญ่ตัวเล็กนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่แล้วก็ตัดค่ะ ความกว้างก็ประมาณหนึ่งนิ้วเหมือนกันค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปั้นเขาค่ะ การทำวิธีแบบนี้เนี่ยก็คือจะทำให้ตัวไข่นกกระทาของเราเนี่ยไซส์เขาก็จะไม่แตกต่างกันมากนะคะ บางทีเวลาเราปั้นเขาว่าเราหยิบขึ้นมาค่ะ อาจจะมีพลาดเนาะ ก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปั้นเป็นรูปกลมๆ แล้วเราก็จะเอาเขามาทอดค่ะ ด้วยไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ อันนี้เราใช้กระทะเล็กนะคะ ก็จะใส่น้ำมันไปไม่เยอะมากเนาะ นี่ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนิดๆ เราก็ใส่ตัวไข่นกกระทาที่เราปั้นไว้ลงไปค่ะ เราจะยังไม่คนเขานะคะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาได้ความร้อนจากตัวน้ำมันให้มากไปกว่านี้นะ นี่ค่ะ เขาก็จะค่อยๆมีฟองขึ้นมาแบบนี้ให้เราค่อยๆคนเขานะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่กดเขานะ ก็ปล่อยให้เขาทอดไปเรื่อยๆก่อนด้วยไฟอ่อนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราทอดเขาไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้ตัวตะแกรงกดเขาแบบนี้นะคะ กดแรงๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเขายุบนะคะ เพราะว่าเราทอดเขามาประมาณนึงแล้วเนาะ เขาก็จะไม่ยุบไม่แตกค่ะ นี่กดแบบนี้เลย แล้วพอเขาใกล้สุกนะคะ เราจะเร่งไฟเป็นไฟแรงเลยนะคะ เพื่อไล่น้ำมันออกนะคะ แล้วก็กดแบบนี้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ระวังไหม้ด้วยนะ ให้คอยดูเขานะคะ แล้วก็ตักออกได้เลยค่ะ กระทะต่อไปเนี่ยให้เราเบาเป็นไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวไข่นกกระทาของเราจะไหม้ค่ะ นี่ พอเบาเป็นไฟอ่อนแล้วก็ใส่ตัวไข่นกกระทาลงไปทอดเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่อันนี้เขาจะไวกว่านิดนึง เพราะว่าน้ำมันเขาค่อนข้างร้อนกว่ากระทะแรกเนาะ นี่ค่ะ ก็กดแล้วก็หมุนวนไป แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนสุกก็ให้เร่งไฟประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพื่อไล่น้ำมันออก นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ไข่นกกระทากรอบนอกนุ่มในของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการชิมกันค่ะ นี่ความกรอบ ฟังเสียงนะคะ นี่ กรอบนอกนุ่มในมากๆเลยค่ะ บางลูกเขาก็จะกลวงในนะ บางลูกก็จะไม่กลวงนะคะ อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่รสชาตินี่บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยถูกปากมากๆ ไม่หวานมากค่ะ สูตรนี้นะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแนะนำสูตรนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ